คูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะครับ แล้วก็ New Holland ที ที สามจุดห้าศูนย์ Plus นะครับ อ่ะ สองตัวนี้สวยสภาพเท่ารถใหม่นะครับ เป็นรถปี หกเจ็ด ทั้งคู่เลยนะครับ อ่ะ เป็นตัวแทนหมู่บ้านเลยนะครับ ตัวแทนหมู่บ้านหมายความว่าฝั่งสีน้ำเงินนะครับ อ่ะ พวกเขามีอยู่ ห้า คันนะครับ อ่ะ คันนี้ก็คือตัวแทนหมู่บ้านนะ สองร้อยเก้าสิบ ชั่วโมงงาน แล้วก็คูโบต้านะครับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด คันนี้ก็ปี หกเจ็ด นะครับ ชั่วโมงงานอยู่ที่ เจ็ดร้อย ชั่วโมงงานนะครับ พรรคพวกเขามีประมาณ สิบ กว่าคันด้านหลังเลยนะครับ อ่ะ ตัวนี้คือตัวแทนหมู่บ้านนะครับ สีเงาเงาตัวสวยๆ สีเงาเงาตัวสวยๆนะ เงาอย่างนี้เลยนะครับ เป็นรถปี หกเจ็ด นะ สีเขาก็เลยค่อนข้างเงานะครับ อ่ะ ยางดอกลึกทั้ง สี่ เส้นนะครับ อ่ะ ราคานะครับ แจ้งทั้งคู่เลยนะ ลูกค้าจะได้ตัดสินใจง่ายๆนะครับ อ่ะ ซ้ายมือคูโบต้านะครับ ห้าแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ เป็นคันที่แพงที่สุดในร้านนะครับ คันที่ถูกที่สุดในร้านลูกค้าก็จะถามใช่ไหมว่าเท่าไหร่ อ่ะ แจ้งเลยนะครับ คูโบต้าเรามีราคาตั้งแต่ สามแสนสาม นะ สามแสนสี่ สามแสนห้า สามแสนเก้า มีทุกราคา สี่แสน กว่าเราก็มี ห้าแสน ต้นๆ แล้วก็มี อ่ะ สิบ กว่าคันมีทุกราคานะครับ ลูกค้าชอบสภาพไหนชอบเกรด A สาม เอ ก็คือเลือกคันนี้นะครับ ชอบ A เดียว ชอบเกรด B นะครับ ชอบถูกมากๆ ก็เลือกคันข้างในนะครับ อ่ะ ส่วนนิวฮอลแลนด์ตัวนี้ก็เป็นตัวแทนหมู่บ้านนะครับ ชั่วโมงงานอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบ ชั่วโมงงานนะครับ สวยที่สุดนะครับ ขายอยู่ที่ ห้าแสนหก นะครับ ช่วงนี้ก็จัดโปรครับ ส่วนลดให้ สองหมื่น บาทนะครับ เหลือ ห้าแสนสี่ แต่ลูกค้าบอกว่าอยากได้ที่ราคาประหยัดกว่านี้ อ่ะ จัดไปเป็นตัวพัดเหมือนกันนะครับ เราก็มี ห้าสิบ แรง อ่ะ ตัวพัดนะครับ อ่า แล้วก็ สี่สิบ แรงนะครับ สี่สิบ แรงเรามีราคา อ่า จัดโปรอยู่ที่ สามเก้าห้า สี่แสนสอง นะครับ แล้วก็ อ่า ห้า สี่แสนเก้า ก็มีนะครับ อ่ะ เราก็ดูเป็นคันๆไปอยู่ตรงนี้นะ อ่า แล้วก็ ที ที สองจุดห้าศูนย์ นะครับ จัดโปรอยู่ที่ สี่แสนสอง นะครับ ใครสนใจนะครับ ตัวซ้ายมือนะครับ มีระบบเงินผ่อนให้ด้วยนะครับ ลูกค้าไม่มีเงินสดเราก็ผ่อนได้นะครับ ดาวเริ่มต้นที่ ห้าหมื่น บาทนะครับ อ่า ใครสนใจครับ คูโบต้าก็จะดีหน่อย ดาวต่ำๆได้ ส่วน New Holland นะครับ อ่า ต้องเป็น เอฟ ซี ตัวยงนะ ถึงจะซื้อได้ อ่ะ ถ้าลูกค้าไม่มีเงินสด ลูกค้าต้องมีประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป ต้องมาคุยกับเซลล์อ้วนเป็นคันๆไปนะครับ ว่าลูกค้าอยู่จังหวัดไหน อ่ะ ผ่อนได้ไหมนะครับ ดูกันเป็นคันๆไปนะครับ อ่ะ สนใจ สอง ตัวนี้นะครับ อ่ะ แจ้งรายละเอียดให้แล้วนะครับ ให้โทรหาเซลล์อ้วนได้เลย ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ หก สี่ สี่ สาม ศูนย์ นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ หก สี่ สี่ สาม ศูนย์ นะครับ โทรมาแล้ว แต่ก็ยังไม่รู้ว่าร้านอยู่ไหนใช่ไหม มี เอฟ ซี บางท่านก็จะถามเซลอ้วนว่าร้านอยู่ไหนนะครับอ่ะดีเยี่ยมแทรกเตอร์นะครับอยู่ที่อำเภอนาด้วงจังหวัดเลยนะครับเป็นศูนย์จำหน่ายรถแทรกเตอร์มือสองที่เยอะที่สุดในจังหวัดเลยนะครับมีรถอ่ารถแทรกเตอร์นะครับให้เลือกทั้งคูโบต้าทั้งยันมาทั้งนิวฮอลแลนด์ทั้งจอห์นเดียร์นะครับมีทุกยี่ห้อเลยนะเราขายทุกสีนะครับขายทุกค่ายนะครับอ่าทุกยี่ห้อมีอ่าข้อดีข้อเด่นข้อด้อยต่างๆกันแต่ว่าอ่ะใช้ได้ทุกคันแน่นอนนะครับเป็นรถที่อยู่ในระบบทุกคันนะครับอ่ะใครสนใจก็โทรหาเสี่ยอ้วน ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ หก สี่ สี่ สาม ศูนย์ นะครับยันมาฟรีดาวฟรีดาวนะครับคูโบต้าก็ดาวได้ <laughs> ยันมาก็ฟรีดาวมีเงินทอนให้ด้วยนะครับใครอยากได้เงินทอนแจ้งมา ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ หก สี่ สี่ สาม ศูนย์ นะครับวันนี้จบคลิปแค่นี้นะครับขอบคุณ เอฟ ซี ขอบคุณลูกค้าที่ดูคลิปนะครับอ่ะใครสนใจคันไหนอยากได้คันไหน เข้ามาอุดหนุนได้นะครับอ่ะใครดูคลิปให้รวยๆเฮงๆนะครับอ่ะวันนี้จบคลิปแค่นี้นะครับขอบคุณครับ